Donovan Story สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ในภาษาจีนนะครับอีกแล้วนะครับใน EP ที่ 2 กันแล้วนะครับเป็นเรื่องของคำศัพท์พื้นฐานนะครับที่ผมจะสอนในวันนี้นะครับ เอาล่ะนะครับมาเริ่มที่คำสรรพนามนะครับบอกเลยว่าคำทุกคำที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนี้นะครับที่เห็นในคลิปนี้นะครับ จำได้ก็จำไว้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะศึกษาภาษาจีนนะครับอยากจะพูดภาษาจีนอ่านภาษาจีนหรือว่าใช้ในการศึกษาต่อนะครับคำที่ผมสอนในคลิปนี้เนี่ยนะครับ จำได้ก็จำไปเลยนะครับฝึกเขียนได้ก็ฝึกเขียนไปเลยนะครับผมจะไม่ลงในรายละเอียดเรื่องของ ลำดับขีดนะครับเอาแค่ตัวอักษรเสียงคำแปลนะครับแล้วก็การวางการใช้งานเท่านั้นก็พอเอาละ คำสรรพนามนะครับที่เราใช้บ่อยๆนะครับคำพื้นฐานเลยก็คือ วอนะครับ วอ หนี ทา ทา เมินนะครับตัวเมินเนี่ยนะครับตัวที่เป็นสีน้ำเงินนะครับฟ้าๆเนี่ยนะครับ ก็ยกไว้เป็นกรณีที่เดี๋ยวเราจะพูดอีกทีหนึ่งนะครับวอแปลว่าอะไรครับทุกคนแปลว่าฉันนะครับผมฉันดิฉันนะครับใช้คำว่าวอวอได้นะครับ หนีล่ะหนีแปลว่าคุณ นะครับถ้าเรา เคยได้ยินกันในหนังไทยนะครับวอกับหนีก็คืออะไรครับเวลาหนังไทยเป็นคนจีนนะครับพูดก็จะ อัวนะครับโออัวลื้อๆนะครับถามว่าเอ้ยทำไมมันเป็นอัวกับลื้อนะครับเป็นสำเนียงจีนคนละภาษานะครับอันนี้เป็นที่ผมสอนจะเป็นจีนกลางนะครับ วอฉันหนีคุณนะครับ แล้วทาสองตัวละพี่นะครับมันมีทาที่แปลว่าเขากับทาที่แปลว่าหล่อนด้วยนะครับ เขียนคล้ายๆกันเลยนะครับ ทาตัวที่3ตัวตรงกลางเนี่ยนะครับตัวที่อยู่นะครับตัวที่3เนี่ย เป็น เรียกเขาที่เป็นผู้ชายนะทาที่หมายถึงเขาผู้ชายนะครับ ส่วนทาที่ตัวอยู่ ตัวที่4ก็คือ หล่อนนะครับเขาผู้หญิงนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ he นะครับ he กับ she นะครับ he กับ she แต่เป็นภาษาจีนเนี่ยออกเสียงเหมือนกันนะครับ แตกต่างกันแค่ตัวเขียนนะครับ แล้วเมินล่ะเมินนี่แปลว่าพวกพี่ครับเมินนี่ใช้งานยังไงนะครับ ถ้าเราจะพูดคำว่าพวกคุณในภาษาไทยเราทำยังไงครับแล้วก็เขียนว่าพวกแล้วก็คุณใช่ไหมครับ ภาษาจีนก็คล้ายๆกันนะครับเราเอาคำว่าเมินเนี่ยไปต่อหลังนะครับจะได้แบบนี้เลยนะครับ วอเมิน วอเมินแปลว่า พวกเราหนีเมินแปลว่า พวกคุณทาเมินแปลว่า พวกเขานะครับง่ายๆนะครับวอเมินพวกเราหนีเมินพวกคุณทาเมินพวกเขานะครับ เอาล่ะ ต่อมาก็คือคำกริยานะครับคำกริยาพื้นฐานในภาษาจีนที่ได้ใช้บ่อยๆนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะใช้บ่อยนะครับ พวกนี้จำได้ก็จำนะครับจำได้ก็จำถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ก็ค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้อง กดดันตัวเองนะครับ คำแรกครับชื่อ ชื่อแปลว่า คือนะครับคือแบบ is am are นะครับคือผมคือนักเรียนเขาคือคุณหมอนะครับชื่อคือนะครับ คำที่สองครับโย โยแปลว่ามีนะครับ ผมมีเงินผมมีขนมนะครับใช้โยตัวนี้โยนะครับ3จั่วนะครับจั่วแปลว่าทำนะครับ เช่นทำการบ้านผมทำการบ้านผม ทำงานพิเศษอะไรก็ได้นะครับจั่วนะครับจั่วแปลว่าทำ ถ้าภาษาอังกฤษก็คือดูนะครับดู do ดูนะครับ คำที่4ครับ ชื่อ ชื่อแปลว่ากินนะครับ คำที่5นะครับเสียง เสียง เสียงแปลว่าอยากนะครับ ถ้าเราพูดว่าอยากกินล่ะนะครับอยากกินพูดไงนะครับ เสียงชื่อนะครับเสียงชื่อคืออยากกินนะครับ แล้วก็คำสุดท้ายนะครับคำที่6นะครับชื่อ ชื่อแปลว่าไปนะครับ ไปแบบ go นะครับถ้าเราบอกว่าอยากไปล่ะเสียงชื่อนะครับถ้าเราอยากจะไปก็พูดว่าเสียงชื่อไปที่ไหนก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เอาละคำต่อไปเลยนะครับหัวข้อต่อไปก็คือคำนามทั่วไปนะครับ คำนามทั่วไปก็คือคำทั่วไปครับโรงเรียนนักเรียนพ่อแม่ประมาณอย่างนั้นนะแต่ว่าผมจะหยิบมา ให้นะครับเบื้องต้นให้เรารู้จักคำพวกนี้ก่อนนะครับ คำแรกครับผม学校学校แปลว่าโรงเรียนนะครับ学校โรงเรียนคำที่สองครับ学生学生นักเรียน คำที่สามครับป้าปะ ป้าปะ คุณพ่อนะครับพ่อบิดานะครับ คำที่สี่มาม่ะ มาม่ะ มาม่ะคืออะไรครับ แม่นะครับมาม่ะ ป้าปะมาม่ะนี่คือเป็นแทบจะเป็นคำสากลเลยนะครับเวลาเราเรียกนะฮะ ป้าป้าหมาม้านะครับ ต่อมาครับผมคำที่5นะครับฟ่านนะครับ ฟ่านแปลว่าอาหารนะครับ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือข้าวนะครับแต่ว่ามันอันนี้ฟ่านในที่นี้ไม่ได้หมายถึงตัวเม็ดข้าวนะครับไม่ได้หมายถึงข้าวสารนะครับฟ่านนี่จะถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษมันคือ meal นะครับ แบบเป็นมื้ออาหารทำอาหารอาจจะไม่ใช่แค่ฟ่านอาจจะไม่ใช่แค่ข้าวอาจจะเป็นมี ไก่ทอดมี ข้าวผัด จั่วฟ่านทำอาหารอาจจะมีหลายๆอย่างฟ่านหมายถึงมื้ออาหารอาหารนะครับกินข้าวกินอาหาร ประมาณนั้นนะครับต่อมาเมี่ยนเถียว เมี่ยนเถียวคือบะหมี่นะครับสำหรับใครที่ชอบกิน บะหมี่ก๋วยเตี๋ยวก็จำคำนี้ไว้นะครับเมี่ยนเถียวนะครับบะหมี่นะครับคำสุดท้ายครับอันนี้ไม่รู้ไม่ได้เลยนะครับก็คือไทกัวนะครับไทกัวคือ ประเทศไทยนะครับไทกัวประเทศไทย โอเคนะครับเราก็เรียนรู้นะครับคำเบื้องต้นนะครับฉันเธอหนีวอนะครับทา เสียงชื่อชื่อนะครับคำนำทั่วไปก็ป้าปะ มาหมะฟ่านเมี่ยนเถียวไทกัวนะครับ คราวนี้ เรามาลองนะครับอ่านดีไหมนะครับเรามาลองอ่านบทความสั้นๆดูดีกว่านะครับ บทความสั้นๆนี้นะครับใช้คำที่ผมสอนไว้ก่อนหน้านี้หมดเลยนะครับที่สร้างมาเป็นประโยคนะครับ บทความสั้นๆเล็กๆนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะกดหยุดวิดีโอนี้ไว้นะครับแล้วก็ กลับไปทบทวนก่อนก็ได้หรือว่าจะแปลจะอ่านตรงนี้เลยก็ได้นะครับ สามารถที่จะกดพอสไว้ได้นะครับแต่ถ้าสำหรับใครที่ รู้สึกว่าโอ้ไม่ไหวไม่ไหวยากเกินนี่เอา ภาษาจีนมาเป็นทอดๆเป็นคำๆอย่างนี้เป็นประโยคเลยเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่ได้ขอพินอินได้ไหมนะครับ ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดพินอินให้นะครับถ้าเกิดว่าใครต้องการนะครับ อันนี้เป็นฉบับมีพินอินนะครับ เพื่อนๆลองใช้เวลานะครับในการที่จะลองอ่านออกเสียงนะครับลองแปลความหมายดูว่ามันหมายถึงอะไรแปลว่าอะไรนะครับในบทความสั้นๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะนับ1 ถึง 3แล้วเดี๋ยวผมจะเฉลยนะครับ1 2 3โอเคนะครับ ประโยคนะครับบทความสั้นๆนี้นะครับเราจะเริ่มจากบรรทัดแรกกันก่อนนะครับ我是学生我去学校爸爸做饭妈妈吃饭我想吃面条我们想去泰国โอเคนะครับผมอ่านหมดแล้วนะครับ เรามาแปลประโยค แรกก่อนดีกว่านะครับ我是学生แปลว่า ผมฉันเป็นนักเรียน我是学生ฉันเป็นนักเรียน我去学校ฉันไปโรงเรียนป้าปะจั่วฟ่าน คุณพ่อทำอาหารมาม่าชิวฟ่าน คุณแม่ กินอาหารกินข้าวนะครับ我想吃面条ผมอยากกินบะหมี่我们想去泰国พวกเราอยากไปประเทศไทยนะครับ ตีความได้ว่า นายคนนี้คนที่เขียนบทความคนนี้เป็น นักเรียนนะครับไปโรงเรียนด้วยนะครับคุณพ่อทำกับข้าวคุณแม่ทำ คุณแม่กินข้าวนะครับแต่เขาอยากกิน บะหมี่นะครับพวกเขาเนี่ยอยากจะไปประเทศไทยนะครับ โอเค สำหรับใครที่อ่านนะครับบทความนี้ได้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะใช้เวลามากน้อยนะครับหรือว่าใช้พินอินไม่พินอินก็ตามนะครับผมอยากจะยกถ้วยรางวัลให้เลยนะครับเพราะว่า เป็นความสำเร็จเล็กๆน้อยๆนะครับในการที่จะศึกษานะครับภาษาจีนเพราะว่า อย่างที่บอกครับเราไม่ใช่คนที่ใช้ภาษาจีนเป็นภาษาแม่นะครับการที่เราอ่านบทความ เล็กๆน้อยๆพวกนี้ได้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะครับประมาณหนึ่งเลยนะครับ ก็ตบมือให้ตัวเองเลยครับทุกคน เอาละ เรามาต่อกันดีกว่านะครับ จากที่ผมสอนไปเมื่อกี้นะครับ จากที่เราได้อ่านไปเมื่อกี้เนี่ย เรามาลองดูของจริงกันบ้างดีกว่านะครับ ของจริงคืออะไรพี่ผมกลัวผมกลัวไม่ต้องกลัวนะครับ อันนี้นะครับเป็นรูปนะครับ โปรโมทนะครับการท่องเที่ยวที่ประเทศไทยนะครับ อ้างอิงมาจากเพจ T4 Travel นะครับ จะเห็นว่าเป็นรูปนะครับสถานที่ในประเทศไทยนะครับ เป็นวัดบ้างเป็นรถตุ๊กๆนะครับ เป็นตลาดบ้างเป็นอาหารไทยบ้างนะครับ แล้วก็จะมีนะครับอักษรจีนเขียนอยู่นะครับ อยู่ตรงกลางเลยนะครับ ดูแล้ว อ่านยากจังเลย ไม่รู้จักคำบางตัวเนี่ยไม่เคยเห็นเลยนะครับ แต่ถ้าเราลองจ้องมองดีๆนะครับ จะเห็นคำบางคำที่เราได้สอนไปที่ผมได้สอนไปเมื่อกี้นะครับ แล้วเราก็ได้เรียนไปด้วยนะครับ ไหนเรามาลองดูดีกว่านะครับ สามารถกดหยุดวิดีโอนะครับแล้วลองพยายามอ่านก่อนได้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะ เฉลย ไม่ใช่ว่าเฉลยสิ ชี้ให้ดูแล้วกันนะครับ เอาละผมจะชี้ให้ดูแล้วนะครับ คำที่ผมขีดเส้นใต้สีแดงเอาไว้นะครับ มีคำว่าอะไรบ้างที่เราเรียนรู้กันไปเมื่อกี้นะครับหนีเมินเอ้ยหนีโยนะหนีโยหนีแปลว่าคุณนะครับโย โยคือมีนะครับ คุณมีแล้วก็อะไรไม่รู้นะครับสามตัวนี้อ่านไม่ออกนะครับ ตัดไปเลยนะไม่รู้จักอ่านไม่ออก หนีโยคุณมีอะไรไม่รู้นะครับชื่อไทกัว ไปนะครับชื่อคือไปใช่ไหมไทกัวคือประเทศไทยนะครับ คุณมีอะไรไม่รู้ไปประเทศไทยนะครับ แล้วก็อะไรข้างหลังไม่รู้ไม่รู้จักนะครับ บรรทัดที่2ครับ20อะไรไม่รู้นะครับ ตัวนี้ไม่รู้จักเหมือนกัน แล้วก็ชื่อไทกัวไปประเทศไทยอีกแล้วนะครับ แล้วก็มีตัวกลางไม่รู้อะไร แล้วก็เอ้ยคำตัวนี้คือจั่วนี่นะจั่วคือทำนะครับ แปลเป็นไทยนะครับ อาจจะแปลไม่ออกนะครับไม่อะไรเนี่ยแปลเป็นประโยคไม่ออกนะครับ คุณมี ไปประเทศไทย 20 ไปประเทศไทยทำ อะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ เพื่อนๆอย่าลืมนะว่าสิ่งที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ ไม่ได้ทำมาให้คนไทยอ่านตั้งแต่แรกนะครับทำมาเพื่อโปรโมทใช้ในการโฆษณาต่างๆนานานะครับคำบางคำ ไม่รู้จักไม่เป็นไร แต่ว่าจะเห็นว่าเราเนี่ยแปลได้เกือบ 50% นะครับของ บทความที่เราเห็นผ่านๆตาเนี่ยนะครับ ได้แล้วนะครับ เอาล่ะนะครับ ก็ถือว่าเก่งมากๆนะครับสำหรับใครที่ เรียนมาถึงจุดๆนี้แล้วนะครับ แล้ว บทความนี้ล่ะนะครับ ไม่ใช่บทความนะครับ รูปโปรโมทนี่แหละนะครับอ้างอิงมาจากเพจ T4 Travel เหมือนเดิมนะครับ ชื่อไทกัว 7-Eleven นะครับ แปลว่าอะไรเอ่ยนะครับ ลองแปลมาที่คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเฉลยนะครับว่าชื่อ 7-Eleven นะครับ ชื่อไทกัว 7-Eleven เนี่ยแปลว่าอะไรนะครับ ไม่ยากครับก็คือไป เซเว่นนะครับของประเทศไทยนั่นเองนะครับ ก็คือแสดงว่าชาวต่างชาติเนี่ยนะครับก็ให้ความสำคัญนะครับกับเซเว่นที่ประเทศไทยพอสมควรเลยนะครับถือได้เป็น จุดนะครับที่เขาใช้มาโปรโมทขนาดนี้นะครับเอาล่ะนะครับก็จบแล้วครับจบแล้วนะครับในส่วนของ การเรียนนะครับคำศัพท์เบื้องต้น แล้วก็การลองแปลการลองใช้ประโยคเบื้องต้นนะครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม และยังสามารถส่งfanart และสามารถติดตามข่าวสารใหม่ๆได้ที่เพจ Donovan Story นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ